ครับสวัสดีครับมื้อนี้เฮามาพบพ้อกับทีมงานช่างนพอีกเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้มีโอกาสมา ติดตั้ง ที่ยกมันอเนกประสงค์ของช่างนพเนาะตามสไตล์ของช่างนพเนาะครับนี่ครับมื้อนี้มาติดของคูโบต้า อยู่ทางอำเภอสมเด็จเนาะครับมื้อนี้ก็กำลังทดสอบระบบปลด
ยกมาเลยยกมาเลยก็ได้
ปลดเลยครับปลดเลย
เดี๋ยวมันเด้งอย่างมันเด้ง
บ่ได้ใช้รถบ่ครับ
อะไร
สะ
บ่ได้หารถบ่
เอาลงแล้วลงแล้วครับว่าเด้งปานนั่นดอกเด้งกันเดี๋ยวมันก็นี่เอา นี่ครับทดสอบระบบปลด
อ๋อมีของเล่นไม่อีก
การมื้อนี้เฮากะมาทดสอบความสูงกะ
ถ้าใครปั๊บรักของใครอะไร
ครับ การลง ตามสไตล์ของช่างนพเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮากะมี
เกี่ยวครับเอาพูดถึงว่าเข้ากับนี่โตครับโตร่วมกันเลยปั๊บใส่
เบอร์โทร กะ เหล็กล่าง2ล่าง3ครับการออกแบบลงโตครับ โครงสร้างนั้นแน่นออกแบบสวยๆตามสไตล์ของช่างนพเนาะพี่น้องมื้อนี้
ปั๊บใส่ร่องมือร่อง
เป็นจังได๋น่ะกดง่ายวะ
ได้ครับ
เอาทดสอบระบบยกอีกกันนะ
เอาไปได้แล้วครับ
ครับเบิ่งเปรียบเทียบความสูงกับเฮียหลังนี่ครับ บ้านชั้นเดียวครับ เลยครับ ครับ
นี่กำลังข้าวอีก เนี่ย แขนเอาแขนเขาอยู่ประมาณอีกหลายอยู่
ตาม สไตล์ของช่างนพครับเมื่อนี้เขาก็ได้มาติดตั้ง โอเคนะครับเนาะ
นี่ครับ
เขาการันตีจากลูกค้าครับเขาบอ
ยังไงเจ๊จัง
โฆษณาบอไอ้นี่มากไม่เนาะ เอาโชว์ระบบ หดเข้าบานี่ โชว์เก็บงานก่อนขันน็อต ครับ เอาเฮามื้อนี้จะมาถ่ายคลิป ให้เบิ่ง ตามรูปลักษณ์ของสไตล์ของช่างนพเนาะมื้อนี้ก็ ขาค้ำก็เป็นล่าง3ครับพี่น้องก็ บอกไฮดรอลิกก็บอกง่ายฟอร์ดครับ
ใช่จ้างเงินจ้างเขาใกล้ใกล้
control 40 ลิตร พอมีฮ้อนครับ control รับประกัน การระบบกด ระบบกดสายดำครับพี่น้อง การให้ ชุดขวด ครับ
ไอ้ใส่ของข้าวผู้หญิงกัน
การเก็บเข้าไปแล้วมันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับก็สิบ่ยาวบ่เกะกะ
ว้าว
นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ การออกแบบ นี่ก็คือระบบกดของช่างนพก็สิใส่สปริงให้ครับ เป็นสปริง ดึงกลับสปริงตัวนี้ เบอร์โทรพร้อม สัญลักษณ์ของช่างนพคือค้างคาวดำเนาะพี่น้อง เสียใจหลายตัวก้อนนั่นไปมันลืมเอาโลโก้ไปพ่นน้ำลืมเอาเบอร์โทรไปบ่ได้ พ่นมื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ก็ ระบบ control เนาะเป็นระบบ control ของทางช่างนพครับ ยกง่ายยกสูงครับ ครับขึ้นขึ้นลงลงสบายสบายครับตามระบบ เห็นไหมพ่อใจบ่ถือใจบ่ความสูง ในการเนาะ อย่างนี้ครับตัด นี่แหละครับ มื้อนี้เฮ็ดงานตากแดดครับบ่มีฮ่มมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องผู้ใดต้องการผู้ใดสนใจก็โทรนี่เดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับสวัสดีครับ